ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงิน การลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1% ในทุกๆวัน วันนี้ผมอยากถามคุณผู้ฟังที่อายุ 30 บวกหน่อยครับว่า รู้สึกไหมครับว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตเริ่มเยอะขึ้น บางคนเพิ่งแต่งงาน บางคนเพิ่งมีลูก ขณะเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มอายุมากขึ้น ถ้าจะเรียกว่าเป็น Sandwich Generation คือต้องดูแลทั้งคนข้างบนและข้างล่าง ก็คงไม่ผิดนักใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 6 ไมล์สโตนทางการเงินที่สำคัญ ที่คนวัย 30 บวกควรทำให้สำเร็จ เพื่อให้ชีวิตการเงินของคุณแข็งแกร่งและมั่นคงในระยะยาว เชื่อผมเถอะครับ ถ้าคุณทำตามทั้ง 6 ข้อนี้ได้ อนาคตข้างหน้าจะสบายขึ้นอย่างแน่นอน ไมล์สโตนแรกที่สำคัญที่สุดครับ คือการบริหารจัดการหนี้ให้เป็น หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า ไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ แต่ความจริงแล้วครับ คนวัย 30 บวกส่วนใหญ่มักจะมีหนี้แล้ว และมักเป็นหนี้ก้อนใหญ่ด้วย บางคนผ่อนบ้าน บางคนผ่อนคอนโด บางคนผ่อนรถ หรือบางคนทำธุรกิจก็เริ่มมีหนี้จากการลงทุน แต่ที่สำคัญครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไม่มีหนี้เลย แต่เราต้องรู้จักเลือกหนี้ที่ดี และบริหารจัดการหนี้ให้เป็น ลองนึกท่าแบบนี้นะครับ หนี้ดีเหมือนการยืมเงินไปซื้อต้นไม้ที่ให้ผลผลิต คุณยืมเงินไป แต่ต้นไม้นั้นให้ผลไม้ที่คุณขายได้ หรือมูลค่าต้นไม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือหนี้ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม หรือสร้างรายได้ครับ เช่น หนี้ซื้อบ้านที่ราคาขึ้น หนี้ลงทุนในหุ้นที่ให้ปันผล หรือหนี้เรียนต่อที่ทำให้เงินเดือนเพิ่ม ส่วนหนี้ไม่ดีก็เหมือนยืมเงินไปซื้อไอศครีม กินแล้วหมดไม่เหลืออะไร หรือยืมเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ที่พอปีหน้าราคาตกไปครึ่งหนึ่ง นั่นแหละครับ คือหนี้ที่ใช้แล้วหมดไป หรือมูลค่าลดลง ที่สำคัญมากครับ ผมมีตัวเลขมาฝากด้วย จำไว้นะครับ 28-36 28 คือค่าผ่อนบ้านหรือค่าเช่าบ้าน รวมค่าส่วนกลาง ไม่ควรเกิน 28% ของรายได้ต่อเดือน ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณมีรายได้เดือนละ 50,000 บาท ค่าผ่อนบ้านไม่ควรเกิน 14,000 บาท ส่วน 36 คือหนี้ทั้งหมดรวมกัน ทั้งบ้าน รถ บัตรเครดิต ไม่ควรเกิน 36% ของรายได้ นั่นหมายความว่าถ้ารายได้ 50,000 บาท หนี้ทั้งหมดไม่ควรเกิน 18,000 บาท ถ้าเกินกว่านี้ครับ คุณอาจจะเหนื่อยเกินไป เหมือนหาเงินมาให้คนอื่นใช้มากกว่าให้ตัวเอง ไมล์สโตนที่ 2 มีแผนการเงินที่ชัดเจน ผมขอแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นแรกเข้าใจกระแสเงินสดของตัวเอง พูดง่ายๆ คือรู้ว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่ ออกไปเท่าไหร่ คิดเหมือนบริษัทเลยครับ บริษัทที่มีกำไรแต่ไม่มีเงินสดก็ล้มได้เหมือนกัน ลองทำแบบนี้นะครับ เอารายได้ทั้งหมดมาตั้ง แล้วหักค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่จำเป็น ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ปกติจะประมาณ 50-60%ของรายได้ เงินที่เหลือนี่แหละครับ คือเงินที่เราจะวางแผนต่อได้ ขั้นที่ 2 กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน อยากให้คิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปไหน เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวา เป้าหมายก็เหมือนกับ GPS ในชีวิตการเงินของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าวันนี้คุณอายุ 30 ปี อยากมีเงินเกษียณ 15 ล้านบาทตอนอายุ 60 ปี คุณรู้ไหมครับว่าทำได้ แค่ลงทุนเดือนละ 10,000 บาท หาผลตอบแทนเฉลี่ย 8%ต่อปี ซึ่งกองทุนรวมหุ้นโลกหรือ ETF ก็ทำได้นะครับ 30 ปีผ่านไป คุณจะมีเงิน 15 ล้านจริง ๆ และขั้นที่ 3 และนี่สำคัญมากครับ คือการยอมแลก เราไม่สามารถมีทุกอย่างที่เราอยากได้พร้อมกันได้หรอกครับ เหมือนเราอยากนอนให้อิ่ม อยากเล่นเกมด้วย แต่ก็อยากตื่นมาทำงานสดชื่น ทำพร้อมกันไม่ได้หรอกครับ การเงินก็เช่นกัน ถ้าเราตัดสินใจซื้อบ้าน ค่าผ่อนเดือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาท การเที่ยวทุกอาทิตย์ กาแฟทุกวัน ต่างประเทศทุกปี อาจต้องลดลง เราต้องจัดลำดับความสำคัญครับ ไมล์สโตนที่ 5 เงินสำรองฉุกเฉินที่เพียงพอ วัย 30 บวกนี่แตกต่างจากวัย 20 นะครับ เพราะเราเริ่มมีภาระมากขึ้น ทั้งตัวเอง ครอบครัว ลูก และพ่อแม่ที่เริ่มสูงอายุ ถ้าวัย 20 บวก เราอาจมีเงินสำรองแค่ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน แต่วัย 30 บวก ผมแนะนำให้เพิ่มเป็น 6-12 เท่าครับ ลองคิดตามนะครับ ถ้าค่าใช้จ่ายเดือนละ 30,000 บาท วัย 20 อาจมีเงินสำรอง 90,000 ถึง 180,000 บาท แต่วัย 30 ควรมี 180,000 บาท ถึง 360,000 บาท ฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่จำไว้ว่าเหตุฉุกเฉินในวัยนี้อาจไม่ใช่แค่เราป่วย แต่อาจเป็นพ่อแม่ป่วย ลูกป่วย หรือแม้แต่ต้องช่วยเหลือครอบครัวอื่นด้วย ไมล์สโตนที่ 4 มีเงินออม 3 เท่าของรายได้ต่อปีก่อนอายุ 40 นี่เป็นแนวคิดจาก Fidelity สถาบันการเงินชั้นนำระดับโลกนะครับ เขาบอกว่าอายุ 30 ควรมีเงินเก็บ 1 เท่าของรายได้ต่อปี อายุ 40 ควรมีเงินเก็บ 3 เท่าของรายได้ต่อปี อายุ 50 ควรมีเงินเก็บ 6 เท่าของรายได้ต่อปี ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณอายุ 30 มีรายได้ปีละ 600,000 บาท คุณควรมีเงินเก็บ 600,000 บาทแล้ว พออายุ 40 รายได้เพิ่มขึ้นปีละ 1 ล้านบาท คุณควรมีเงินเก็บ 3 ล้านบาท ฟังดูมากใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่า ยิ่งเวลาผ่านไป ดอกเบี้ยทบต้นจะช่วยเราด้วย จาก0ไป 1 ล้านอาจยาก แต่จาก 1 ล้านไป 2 ล้านง่ายกว่ามาก เพราะเงินช่วยทำงานให้เราด้วยครับ ไมล์สโตนที่ 5 สร้างเครื่องยนต์ผลิตรายได้ให้เต็มศักยภาพ วัย 30 บวกนี่ครับ คุณมีประสบการณ์แล้ว มีความเชี่ยวชาญแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องเร่งเครื่อง ผมมี 3 วิธีมาแนะนำครับ 1. ประเมินเส้นทางการอาชีพของตัวเอง ถ้าทำงานนี้ต่ออีก 5 ปี รายได้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ถ้าน้อยเกินไปอาจต้องคิดใหม่นะครับ 2. ลงทุนในตัวเอง แบ่งเงิน 5-10%ของรายได้มาเรียนรู้ทักษะใหม่ จำไว้ครับ ทักษะที่ใช้ตอนเป็นพนักงาน กับทักษะที่ใช้ตอนเป็นผู้บริหารไม่เหมือนกัน 3. กล้าเจรจาต่อรอง พอคุณมีประสบการณ์ 10 ปี มีความเชี่ยวชาญ องค์กรต้องการคุณ คุณมีสิทธิ์ขอเงินเดือนที่สูงขึ้น แต่จำไว้นะครับ you give more you get more ให้ก่อนแล้วค่อยขอ ไม่ใช่ขอก่อนแล้วค่อยให้ และ milestone สุดท้ายครับ คือสร้างเกราะป้องกันความเสี่ยง วัย 30 บวกแม้ยังแข็งแรง แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าอุบัติเหตุจะมาเมื่อไหร่ โดยเฉพาะเมื่อเรามีหนี้บ้านหนี้รถ และครอบครัวต้องดูแล การทำประกันจึงสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือประกันอุบัติเหตุ วิธีการคำนวณง่ายๆครับ เอาค่าใช้จ่ายรายเดือนคูณจำนวนปีที่ต้องการคุ้มครอง บวกกับหนี้สินทั้งหมด นั่นคือทุนประกันที่ควรมี แต่เบี้ยประกันไม่ควรเกิน 10%ของรายได้ต่อปีนะครับ บางคนไม่มีครอบครัว ประกันชีวิตอาจไม่จำเป็น แต่ประกันสุขภาพสำคัญ เพราะค่ารักษาพยาบาลแพงมาก บางคนมีประกันจากบริษัท ก็ซื้อเพิ่มแค่ส่วนที่ขาด และสุดท้ายครับ สิ่งที่สำคัญกว่าการลงทุนในสินทรัพย์ คือการลงทุนในสุขภาพ พอเลข 3 ขึ้นหน้า ร่างกายเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี พักผ่อนให้พอ เพราะสุขภาพที่ดีคือสินทรัพย์ที่ดีที่สุดของเรา 6 ไมล์สโตนนี้ครับ ถ้าคุณทำได้ครบ รับรองว่าชีวิตการเงินในวัย 30 บวกจะแข็งแกร่ง และพร้อมสำหรับอนาคตที่สดใสแน่นอน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านครับ